إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق وعلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله إن التقوى زاد المؤمنين ก็ขอย้ำเตือนตัวของผมเองรวมถึงตัวของพี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายให้พวกเรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ใดก็ตามไม่ว่าพวกเราจะกระทำสิ่งใดก็ตามให้เรานั้นมีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันก็คือการปฏิบัติในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสุดความสามารถ เร่งรีบในการที่เรานั้นจะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ออกห่างจากคำสั่งห้ามของพระองค์พระองค์ได้ทรงสั่งห้ามอะไรเรา เราในฐานะที่เป็นบ่าวผู้ที่ยำเกรงผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จงออกห่างมันให้ได้มากที่สุดให้ได้ไวที่สุด กลัวว่ามันจะเข้าใกล้เราเราต้องยิ่งยับยั้งมัน เพราะว่าการยำเกรงหรือว่าการตักวานั้นจะคือเสบียงที่ดีที่สุดในการที่เรานั้นจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายครับ ในวันนี้วันที่เราได้มาร่วมละหมาดจุมอะห์กันในวันนี้ คือ วันอาราฟะห์ของบรรดาผู้ที่ทำการอะไรครับทำการวุกูฟณทุ่งอาราฟะห์ผู้ที่ทำฮัจญ์พี่น้องของเราเนี่ยที่ได้เดินทางไปทำฮัจญ์ ในวันนี้พวกเขาเนี่ย ได้ไปทำการวุกูฟณทุ่งอาราฟะห์ซึ่งเป็นวันอีดของพวกเขา และสำหรับเราเนี่ยคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับพวกเรา ได้เน้นย้ำกับพวกเรา ให้พวกเรานั้นทำการถือศีลอด ซึ่งเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้มาเน้นย้ำให้พวกเรานั้นได้กระทำและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้บอกเราให้รู้ถึงภาคผลที่เราจะได้รับ หากว่าเราทำการถือศีลอดในวันนี้แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวว่าซิยามุยามุนอาราฟะห์ ยะฮตะซิบุอัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรัสซะนะอัลลตีกับละฮูวะซะนะตัลลตีบะดะฮู รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษที่ 747จากหะดีษที่ผมได้นำเรียนกับท่านพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์เนี่ยฉันหวังว่าผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะได้รับแก่บ่าวเนี่ยก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงลบล้างบาปให้แก่บ่าวในปีก่อนหน้านี้และปีหลังจากนี้ นี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ทรงมอบให้แก่บ่าวของพระองค์ทุกๆคน คนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ก็ยังได้มาทำการถือศีลอดซึ่งถือว่าเป็นการชำระล้างเป็นการล้างบาปเป็นการลบบาป ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้ แต่การลบล้างบาปของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำยังไงก็ได้ในวันที่เขาถือศีลอดในวันอาราฟะห์ไม่ใช่ว่าเขาถือศีลอดในวันอาราฟะห์ก็จริงแต่เขายังสำเร็จเทเมา เขายังเล่น เขายังละเล่นนู่นเล่นนี่ เขายังใช้เวลาเนี่ยในวันอาราฟะห์เนี่ยไม่ได้คุ้มค่าไม่ได้ใช้เวลาในวันอาราฟะห์เนี่ยไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไม่ใช่ว่าอ๋อพอฉันเนียดแล้วในวันอาราฟะห์เนี่ยฉันก็หวังอย่างเดียวแล้วว่าฉันจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ฉันเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบการกระทำของฉันเลยในวันนี้เลย ว่าฉันได้ปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺทรงรักหรือไม่ ได้ปฏิบัติในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าหรือว่าฉันเนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม ยังสำเร็จเทเมายังใช้ชีวิตยังติดการละเล่น ยังปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบาปเล็กแล้วก็บาปใหญ่อยู่ และแบบนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลบล้างบาปให้แก่เรา ท่านอิบนุรอญับอัลฮัมบาลีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยได้บอกว่าและพึงระวังไว้ให้ดีเถิดต่อความผิดบาปทั้งหลายเนี่ยที่มันจะเป็นเหตุที่มาคอยขัดขวาง การที่เรานั้นจะได้รับการอภัยโทษในวันอาราฟะห์ และมันจะมาขัดขวางจากการปลดปล่อยเราให้รอดพ้นจากไฟนรก เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเราเนี่ยทำการถือศีลอดในวันอาราฟะห์แล้วการปฏิบัติตัวของเราเนี่ย ก็จะต้องอยู่ในครรลองคองธรรมของศาสนา ปฏิบัติให้มากๆในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ ให้เรานั้นอยู่ในแนวทางของพระองค์ วันนี้เนี่ยได้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในรอบปี แล้วการขอดุอาของเราเนี่ยก็จะเป็นที่ตอบรับและที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเนี่ยมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันคนที่เขาทำฮัจญ์เขาก็มีเวลา24ชั่วโมง เราที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์เราก็มีเวลา24ชั่วโมงเท่ากัน แต่อยู่ที่ว่าแต่ละนาทีที่ใช้ไปเนี่ยใครจะใช้ได้อย่างคุ้มค่า ในวันนี้ในฐานะที่เราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ไปทำฮัจญ์1นาทีของเราเนี่ยเราจะใช้ให้คุ้มค่าก็ได้นะครับพี่น้อง ด้วยกับการที่เรานั้นทำการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆมีคุณงามความดีอะไรให้เรากระทำเราก็ทำอย่างเต็มที่ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ปีหนึ่งมีวันเดียวปีหนึ่งมีครั้งเดียวในช่วงฤดูกาลนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้วันนี้อีกโปรโมชั่นแบบนี้อีก เราจะต้องไปรอถึงปีหน้า กว่าปีหน้าวันเวลาเหล่านี้เนี่ยมันจะกลับมาหาสู่ตัวเรา แต่ถามเลยครับพี่น้องวันนี้เรามั่นใจขนาดไหนว่าชีวิตเราเนี่ยจะ มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงปีหน้าที่วันนี้เนี่ยยอมุนอารอฟะห์ยอมุนนะฮ์วะยอมุนตัชรีกมันจะวนกลับมาหาเรา เราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ มีสุนนะห์หลายต่อหลายอย่างที่ให้เรานั้นกระทำในวันอารอฟะห์ นอกเหนือจากการถือศีลอด แต่ผู้คนเนี่ยบางทีเนี่ยกลับหลงลืม ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่ผมอยากที่จะเน้นย้ำในคุตบะห์ในวันนี้ก็คือเรื่องของการตักบีร การกล่าวซิกรุลลอฮ์ การกล่าวตะฮมีดอัลฮัมดุลิลลาห์การกล่าวตะฮลีลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัร ในช่วงเวลาที่เรานั่งฟังอยู่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ที่บ้าน ในเวลาที่เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีเวลาว่างสักนิดนึงเราก็สามารถที่จะทำการกล่าวคำพวกนี้ได้ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ก็ให้เรากล่าวคำแบบนี้เนี่ยวนไปนะครับ เป็นสิ่งที่ศาสนาเนี่ยส่งเสริมให้กระทำในช่วงเวลาที่ประเสริฐอย่างนี้ วะลายาลินอัช ใน10วันที่ประเสริฐที่สุดในรอบปีเนี่ย ให้เราทำอามาลอิบาดะห์ให้มากๆรวมถึงการซิกรซิกรุลลอฮ์และการตักบีร เรามีเวลาสัก1นาทีเราก็ตักบีรเรื่อยไป อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรซิกรุลลอฮ์เรื่อยไปซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วัลลาฮิอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร เราก็กล่าวมันเรื่อยไป เพราะว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ในยุคซอฮาบะห์ ในยุคซะลัฟ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รวมถึงท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร เวลาท่านเดินไปตลาดเนี่ย ในขณะที่ท่านเดินไปตลาดท่านก็จะกล่าวไปด้วยอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วัลลอฮุอักบัร ท่านก็จะตักบีรท่านก็จะซิกรุลลอฮ์ไปด้วยแล้ว ท่านเนี่ยก็จะกล่าวออกมาเป็นเสียงดัง นี่ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำให้กระทำสำหรับผู้ชายในการที่เขาจะกล่าวออกมาด้วยกับถ้อยคำที่ เปล่งเสียงออกมาแต่สำหรับผู้หญิงให้กล่าวในใจให้กล่าวค่อยๆเวลาท่านเดินไปในตลาดเนี่ยท่านก็จะกล่าวคำนี้ไปด้วยแล้วท่านก็จะไปเรียกร้องให้คนที่อยู่ในตลาดเนี่ย กล่าวคำนี้ช่วยกันตักเบรร่วมกันตักเบรพร้อมกัน นี่คือแบบอย่าง ที่บรรดาชาวซะลัฟที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยท่านได้กระทำไว้แต่บางทีเรากลับละเลยบางทีเรากลับหลงลืม เพราะว่าบางทีเราทุกๆปีเนี่ยเราก็จะได้ยินแค่ว่าเมื่อถึงวันอาราฟะห์นะพวกเราจะต้องถือศีลอดนะ พวกเราถือศีลอดในวันนี้นะแล้วเราจะได้รับการอภัยโทษ และได้รับการอภัยโทษในวันอาราฟะห์เนี่ยบรรดานักวิชาการเขาก็ได้บอกไว้ว่า เป็นการอภัยโทษเฉพาะบาปเล็กเท่านั้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเราเนี่ย ถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการถือศีลอดของเราเนี่ย ก็คือแค่บาปเล็กเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดมีบาปใหญ่ทำบาปใหญ่นักวิชาการเขาก็มองว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอาจจะลดโทษบาปใหญ่นั้นที่เรากระทำเนี่ยให้เบาบางลงแต่บาปเล็กที่เราได้กระทำเนี่ย อินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะลบให้กับเราแต่ถ้าหากว่า เราเนี่ยบาปใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กระทำไม่มีเลยบาปเล็กก็กระทำบ้างไม่กระทำบ้างอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะยกขั้นของเราให้สูงขึ้นยกเกียรติของเราเนี่ยให้สูงขึ้น นี่ก็เป็นมุมมองของนักวิชาการ อย่างเช่นอิหมัม อัลมาวารดีเนี่ยกล่าวว่าสำหรับการลบล้างบาปเนี่ยสามารถตีความหมายได้ถึงสองอย่างก็คือหนึ่ง หมายถึงการอภัยโทษจากบาปที่ผ่านๆมาที่เราได้กระทำผ่านๆมาเนี่ยหรือว่าสอง หมายถึงการยับยั้งหรือป้องกันไม่ให้ตัวของเรานั้นไปกระทำบาป นี่เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ให้แก่เรามาในวันนี้และวันนี้คือวันอาราฟะห์ซึ่งตรงกับวันศุกร์ มีความประเสริฐสองเด้งเลยเพราะว่าในวันศุกร์เนี่ยก็เป็นวันอีดประจำสัปดาห์อยู่แล้ว และยังมาตรงกับวันอาราฟะห์ ซึ่งเป็นวันอีดของคนที่ทำการวุกุฟณทุ่งอาราฟะห์ และในวันอีดเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับการขอดุอาของเราอยู่แล้ว และยิ่งมาตรงกับวันอาราฟะห์อีกซึ่งเป็นวันที่ดีที่สุดในรอบปี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงตอบรับดุอาของเราในวันนี้อีก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย เราเนี่ยจะต้องหมั่นขอดุอาให้มากๆและในเรื่องนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการขอดุอาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามของเราเนี่ยได้เน้นย้ำเหมือนกันเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกันในเรื่องของการขอดุอา ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าดุอาที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยนะครับคือดุอาในวันอาราฟะห์ และบทดุอาที่ประเสริฐที่สุดที่ฉัน ก็คือท่านนบีและบรรดานบีก่อนหน้าที่ฉันกล่าวเนี่ยในวันนั้นเนี่ยคือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวที่สมควรแก่การเคารพอิบาดะห์สักการะห์บิฮักกินอิลลัลลอฮ์ โดยปราศจากการตั้งภาคีใดๆพร้อมกับพระองค์ การปกครองดูแลเป็นของพระองค์ และมวลการสรรเสริญก็เป็นของพระองค์พระองค์ผู้ทรงปรีชาผู้ทรงสามารถเหนือทุกๆสิ่ง นี่เป็นดุอาที่เน้นย้ำให้เรานั้นได้ทำการขอในวันอาราฟะห์ ซึ่งเป็นคำวิงวอนเป็นคำขอที่เราเนี่ยอาจจะคุ้นชินเราอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยเราละเลยเราหลงลืมในการที่จะกระทำของมัน เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ชัดเจนว่านี่คือดุอาที่ฉันและบรรดานบีคนก่อนหน้าฉันเนี่ยได้ทำการขอ และการขอดุอาที่ดีที่สุดคอยรุดดุอาเนี่ย อันอาราฟะห์ ก็คือดุอาในวันอาราฟะห์ เดี๋ยวผมจะทวนให้ท่านพี่น้องได้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าบทของดุอาคือ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุ วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร ซึ่งท่านอิบนีอับดุลบัรเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวว่าในหะดีษนี้เนี่ยให้บทเรียนว่าการขอดุอาในวันอาราฟะห์เนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าการขอดุอาในวันอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย เราในฐานะที่เราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสเรา ในการที่มีชีวิตอยู่ในวันนี้ เราก็จะต้องในการที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติคุณงามความดีให้มากๆปฏิบัติการ ละหมาดให้มากๆปฏิบัติการขอดุอาการอ่านอัลกุรอานการซิกรุลลอฮ์การตักบีร และก็สุนนะห์หลายๆอย่างให้มากๆในวันนี้แล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรงตอบรับทุกๆการงานจากเราแล้วก็ท่านอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวะกอฟูรุรเราะฮีม